พามาดูบ้านที่กว้างกว่าค่ะ พื้นที่แห่งความสุข รองรับการเติบโตในอนาคตนะคะ ทำเลดี ใกล้สนามบิน ห่างกาดฝรั่ง สาม นาที สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit นะคะ วันนี้พามาแอ่วจังหวัดเจียงใหม่เจ้า อ้าว มาดูโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจค่ะ ศุภาลัยพาร์ควิลล์ หางดงเชียงใหม่ ความน่าสนใจของที่นี่ก็คือเป็นโครงการที่น่าอยู่ แล้วก็อยู่สบายซะด้วย อ้าว มาดูความสบายอันแรกเลยก็คือเรื่องของ location ค่ะ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางการใช้ชีวิตเนี่ยหายห่วงจริงๆ เพราะว่าโครงการอยู่บนถนนเชียงใหม่หางดงนะคะ เลี้ยวเข้ามาในซอยท้าวบุญเรืองประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตรเท่านั้นเอง ถึงโครงการแล้วเนี่ยการเดินทางเข้าออกเนี่ยสะดวกสบาย แล้วก็รวมถึงตลอดแนวถนนเชียงใหม่หางดงนะคะ โอ้โหคุณเอ๋ยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ย สมบูรณ์จริงๆ อ่ะ ร้านค้าย่อย ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อเยอะแยะไปหมด ปั๊มน้ำมันก็มี โรงเรียนดีๆก็มี โรงพยาบาลก็มี แล้วก็ห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ เรียกว่ามีเกือบทุกยี่ห้อเลยทีเดียว อยู่บนถนนสายเชียงใหม่หางดง มีอะไรบ้าง มีแมคโคร มีโฮมโปร มีโลตัส มีบิ๊กซี หรือถ้าจะเอาง่ายที่สุดนะคะ วันว่างๆ ไป hang out ไปชิลๆกัน กาดฝรั่งค่ะ ใกล้แค่ไหน ขับรถออกจากบ้านตรงนี้เนี่ยสามนาทีถึงแล้ว เนี่ยง่ายขนาดนี้เลย แล้วก็รวมถึงคนที่จะเข้าไปทำงานในพื้นที่ใจกลางของเมืองเชียงใหม่ อย่างถนนรอบคูเมือง อย่างเซ็นทรัลแอร์พอร์ต อย่างสนามบินเชียงใหม่เนี่ยง่าย ขับรถไปตามเส้นเชียงใหม่หางดงเนี่ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว แล้วก็ระหว่างนั้นนะคะ เขาก็จะมีจุดตัดกับถนนวงแหวนรอบนอก ถนนวงแหวนรอบใน คือนี่คือทางเลือกในการเดินทางที่จะเดินทางในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ทั่วทุกเขตเลยทีเดียว สำหรับที่ศุภาลัยพาร์ควิลล์หางดงเชียงใหม่ในวันนี้นะคะ พามาดูบ้านเดี่ยวที่ชื่อว่าสุภาฤทัยค่ะ ที่ดินแปลงมาตรฐานสำหรับบ้านไทยนี้นะคะ จะเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบห้า ตารางวาขึ้นไป ค่อนข้างกว้างเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบ้านเขาหลังใหญ่ค่ะ พื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตรเลยทีเดียว ฟังก์ชันหลักๆที่เตรียมไว้ให้ก็คือ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีห้องพักผ่อน แล้วก็มีพื้นที่โรงรถจอดได้ สอง คันและด้วยความที่เป็นโครงการของบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนนะคะ เขามีธีมมีคอนเซปต์การออกแบบ ทุกๆโครงการทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยใช้ธีมเดียวกันหมดเลยนะ นั่นก็คือ Best Energy Saving ค่ะทำอะไรบ้าง ก็เริ่มตั้งแต่งานโครงสร้างเลย ระบบการก่อสร้างเป็น conventional นะคะ ผนังบ้านจะก่อด้วยอิฐมวลเบา ซึ่งมีคุณสมบัติที่ไม่สะสมความร้อน แล้วก็ขณะเดียวกันกระจกประตูหน้าต่างที่คุณเห็นเนี่ยเลือกใช้กระจกเขียวตัดแสงค่ะ คุณสมบัติคือให้แสงผ่านเข้าไปในบ้านได้เต็มที่ ขณะเดียวกันก็กรองความร้อนไม่ให้เข้าไปภายในบ้านของเรา แล้วก็รวมถึงส่วนที่คุณอาจจะมองไม่เห็นก็คือใต้หลังคาจะมีฉนวนกันความร้อนกรุไว้ให้ทุกหลัง รวมถึงการระบายความร้อนใต้หลังคาใช้อะไรนี่ค่ะ ฝ้าเชิงชายจะมีลักษณะที่เป็นรูพรุนนะคะ ช่วยระบายอากาศใต้หลังคาได้เป็นอย่างดี หลอดไฟในบ้านทั้งหมดนะคะ ให้เป็นหลอด แอล อี ดี คุณสมบัติคือกินไฟน้อย อายุการใช้งานก็ยาวนาน รวมไปถึงเรื่องการประหยัดน้ำด้วยนะ สุขภัณฑ์ภายในบ้านเนี่ยเลือกใช้รุ่นที่ประหยัดน้ำ แล้วก็กรอบวงกบประตูหน้าต่างสีขาวสวยๆที่คุณเห็นเนี่ยเป็น ยู พี วี ซี ค่ะ แข็งแรงทนทานแล้วก็สวยงามแบบนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน หลังนี้ศุภฤทัยนะคะ หน้าบ้านเนี่ยมี terrace ให้กว้างๆแบบนี้นะ มีที่นั่งสวมรองเท้าหรือว่าใช้เป็นที่นั่งเล่นพักผ่อนเวลาแดดร่มลมตกก็ได้ นี่เห็นไหมคะ ประตูด้านหน้าเป็นบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่แบบนี้ ซึ่งเปิดได้สองด้านด้วยนะ จะเป็นซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยค่ะโอ้โห สวยค่ะ บรรยากาศน่าอยู่ทีเดียวสำหรับแบบบ้านศุภฤทัยในโครงการศุภาลัยพาร์ควิวหางดงเชียงใหม่ คือนี่คือ feeling แรกของการเข้ามาดูบ้าน แล้วเราจะรู้สึกว่ามันปลอดโปร่งสบายค่ะ มองไปทางไหน โอ้โห สบายตามากๆเลย แสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่ นี่คือความดีงามของการออกแบบช่องเปิดประตูหน้าต่างที่ลงตัวนะคะ รวมถึงการเลือกใช้กระจกเขียวตัดแสงอย่างที่บอก รับแสงธรรมชาติได้ดี แต่ว่ากรองความร้อนไม่ให้เข้ามาภายในบ้านของเรา บวกกับ layout การวางพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านค่ะ เห็นไหมคะ เป็นพื้นที่เปิดโล่งกว้างๆเลยนะ ซึ่งอันนี้ดี เวลาที่เราเข้ามาอยู่อาศัยจริง เราจะสามารถจัดฟังก์ชัน จัดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ได้ง่าย สามารถตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ได้เต็มที่ ส่วน mock-up ของบ้านตัวอย่างเฟอร์นิเจอร์ที่จัดไว้ให้ดูเนี่ย เอาไว้ให้เราสามารถคะเนได้ว่า เอ๊ะ sizing ของเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะใช้เนี่ย ควรจะเป็นประมาณไหน อย่างโซฟาตัวนี้ สาม ที่นั่ง ตัวใหญ่มากนะคะ ยังมีพื้นที่เหลือ คุณจะขยายก็ได้ ให้เป็นโซฟารูปตัว L ก็ยังได้ สามารถวางโต๊ะกลางตัวใหญ่ๆ แล้วฝั่งนี้ก็ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางข้าวของโชว์ต่างๆ งานระบบปลั๊กไฟสายสัญญาณเคเบิลต่างๆเนี่ยโครงการจัดเตรียมเอาไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านในต่อเนื่องกันเห็นไหม คือ space เนี่ยยังสามารถมีทางเดินได้สบายๆ ไม่อึดอัดอย่างแน่นอน เป็นมุมของ dining ค่ะ โต๊ะอาหารแล้วแต่ค่ะ จะเป็น สี่ ที่นั่งทรงกลมแบบนี้ หรือว่าจะขยายเป็น หก ที่นั่ง วางแนวขวางแบบนี้ก็ได้ พื้นที่เนี่ยยังเหลือเฟือ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะ นี่ไง โอ้โห มีประตูด้านข้างค่ะ เชื่อมออกไปที่สวนด้านข้างของเราได้สวยๆเลย เนี่ยถ้าได้ที่ดินแปลงนี้นะ บ้านตัวอย่างที่ดินแปลงกว้างเป็นพิเศษเนี่ย มีที่นั่งเล่น outdoor ได้ด้วย โอ้โห สุดยอด ด้านในสุด พื้นที่ตรงนี้เป็น common area ใช้เวลาร่วมกันกับครอบครัว แต่ว่าในชีวิตจริงถึงจะอยู่บ้านเดียวกัน เราก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว นี่ค่ะ จัดไว้ให้เป็น private zone คือห้องนี้ต้องบอกว่าเป็น multi function room นะ ก็คือห้องอเนกประสงค์สำหรับเจ้าของบ้านจะสามารถใช้งานได้ตามที่ต้องการเลย อย่างบ้านที่มีผู้สูงอายุทำยังไงคะ นี่ไง สวยมาก ห้องนอนที่ สี่ อยู่ชั้นล่างค่ะ คุณดู sizing ขนาดห้องสิ วางเตียงใหญ่ได้ โต๊ะข้างเตียงเนี่ย ใหญ่ๆทั้งนั้น แล้วก็บรรยากาศหน้าต่างรอบด้านสามารถรับแสงแล้วก็ถ่ายเทอากาศได้เป็นอย่างดี เฟอร์นิเจอร์ข้าวของต่างๆ เครื่องใช้ส่วนตัว จัดวางห้องนี้ได้ ลงตัวหมดเลย หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุ คุณก็ปรับห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวไหม เป็นออฟฟิศส่วนตัว หรือว่าจะเป็นห้องสำหรับเด็กๆ เรียนหนังสือออนไลน์กัน หรือว่าห้องเล่นห้องอะไรก็แล้วแต่ Entertainment Room ดูหนังฟังเพลงได้หมดค่ะ นี่คือความ Multi Function ของห้องนี้ซึ่งลงตัวมากๆ Sizing ห้องสวย บรรยากาศห้องดี น่าอยู่ น่าใช้ นอกจากมีห้องอเนกประสงค์ก็ยังมีห้องครัวเตรียมไว้ให้นะคะ นี่จริงๆแล้วจะมีบานปิด เพราะฉะนั้นสามารถ cooking ทำอาหารในห้องนี้โดยที่กลิ่นควันไม่ออกไปรบกวนพื้นที่อื่นๆ แล้วก็ห้องครัวนี่ก็ห้องใหญ่ห้องกว้างอีกค่ะ เนี่ยคุณดูที่เขาจัดแต่งเนี่ยมี island อยู่ตรงกลางได้ มีเคาน์เตอร์ครัวสวยๆแบบนี้เลย หน้าต่างระบายอากาศทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง รวมถึงประตูที่เชื่อมกับลานซักล้างด้วย เพราะฉะนั้นการระบายอากาศภายในห้องครัวห้องนี้ดีมากๆอยู่แล้ว ถ้ายังไม่พอใจนะ เพิ่มพัดลมดูดอากาศ เพิ่มเครื่องดูดควันเข้าไป จบ ดีมาก ออกแบบสวยจริงๆ และถัดจากห้องครัว อุ้ยนี่ใกล้ๆกับ Multi-Function Room ของเราเลย เป็นห้องน้ำของชั้นล่างค่ะ ซึ่งออกแบบดีมาก โซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower แยกกันชัดเจน และยังไม่พอฉากกั้นอาบน้ำมีให้เสร็จเรียบร้อยนะ ที่นั่งบริเวณที่อาบน้ำก็มีนี่ไงสำหรับรองรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะ โอเคมากๆ คือการออกแบบของเขาเนี่ยคิดละเอียดค่ะ ถึงการอยู่อาศัยในชีวิตจริง ส่วนห้องนี้ ห้องเก็บของใต้บันได คุณดูสิ กว้างแบบนี้ค่ะ เก็บของได้เยอะ แล้วก็ชอบตรงนี้การออกแบบบันไดที่เป็น U shape แบบนี้เนี่ย เห็นไหม มองขึ้นไปเนี่ยถึงด้านบนเลย สวยๆเลยทีเดียวแหละ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นบนกัน เดี๋ยวตามขึ้นไปค่ะ โห โครงสร้างบันไดแข็งแรงมาก ชานพักก็สวยนี่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วข้างบนก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือเดินขึ้นลงเนี่ยสะดวกแล้วก็ปลอดภัยจริงๆ โอ้โห บนชั้นสองคุณเอ๋ย กว้างจัง อย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้มีหนึ่งห้องพักผ่อนนะคะ ก็คือตรงนี้โถงกลาง โอ้โห น่ารัก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ โถงกลางบนชั้นสอง กว้างๆเลย ก็คือจัดเป็น Family Area เนาะ ห้องพักผ่อนส่วนตัวของครอบครัว หน้าต่างเขาบานใหญ่มากอะ รับแสงธรรมชาติได้ดี Master Bedroom ค่ะ โอ้โห สวย ห้องกว้าง ห้องใหญ่ แล้วบรรยากาศก็ปลอดโปร่ง หน้าต่างด้านหน้า หน้าต่างด้านข้าง ก็คือมีประตูเชื่อมกับระเบียงด้วยนะ สวยๆเลยอะ เนี่ย ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศได้ค่ะ ด้านนอก แล้วความกว้างความใหญ่ของห้องนะ ทำให้การจัดฟังก์ชัน การจัดพื้นที่ใช้สอยภายในห้องนอนส่วนตัวของเราเนี่ย มันเป็นสัดส่วนดีมากๆค่ะ นี่เตียงใหญ่ king size นะคะ โต๊ะข้างสองข้าง นี่เก้าอี้พักผ่อนตัวเนี้ย ตัวใหญ่มากเลยนะ วางได้สบายๆ แล้วก็ยังไม่พอ นี่ค่ะ จัดให้ดูว่าสามารถมีชั้นวางทีวี สามารถมีมุมโต๊ะทำงานแบบนี้ เพื่ออะไรคะ เป็น partition ไปในตัวนะ การสัดส่วนระหว่างส่วนนอน แล้วก็ด้านในก็คือ walk-in closet นั่นเอง แล้วก็อยู่ติดกับ Walk-in Closet ก็คือห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom โอ้โหชอบค่ะ ต้องบอกว่าห้องน้ำของบ้านแบบนี้นะ ออกแบบดีทุกห้อง อันดับแรกก็คือเคาน์เตอร์ของอ่างล้างหน้าเนี่ย ไม่ใช่มีแค่ตัวอ่าง แต่มีที่วางของให้ด้วย แล้วก็ความสว่างภายในห้อง คุณดูค่ะ มีทั้งบล็อกแก้ว มีทั้งบานกระทุ้งที่เปิดระบายอากาศได้ แล้วก็ฟังก์ชันที่ครบหมดเลย ส่วนของสุขภัณฑ์ ส่วนของ bathtub แล้วก็พื้นที่ shower นี่ มีฉากกั้นให้แบบนี้ อ๋อ ลืมให้ดูไปอย่างที่บอกสุขภัณฑ์ที่นี่เลือกใช้รุ่นประหยัดน้ำนะคะ นี่ไง เอส ซี จี ห้องนอนที่สองค่ะ โอ้ยชอบจังเลยอ่ะ คือ sizing ของห้องแต่ละห้องเนี่ย มันทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยสะดวกสบาย การใช้ชีวิตส่วนตัวดีทุกอย่าง นี่เห็นไหมคะ ห้องที่สองเนี่ย เตียงไซส์ใหญ่วางได้ king size ห้าฟุตก็ได้ มีโต๊ะข้างเตียง ด้านนี้จัดเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าโต๊ะทำการบ้าน มีเก้าอี้นั่งเล่นน่ารักน่ารัก มีตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตส่วนตัวเนี่ยลงตัวทุกห้อง ไม่เชื่อไปดูอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนที่สามอยู่ด้านนี้ บรรยากาศนี้โปร่งสบาย หน้าต่างบานใหญ่ๆ สองด้าน ระบายอากาศ รับแสงธรรมชาติ และอย่างที่บอกนี่ขยายเป็นเตียง ห้า ฟุตได้นะคะ ไม่มีปัญหาพื้นที่เขาเหลืออยู่ ปลายเตียงก็ยังมีพื้นที่จะ built-in เพิ่มเติมชั้นวางทีวี ชั้นวางหนังสืออะไรต่างๆก็ได้ นี่ตู้เสื้อผ้า โต๊ะทำการบ้าน โต๊ะเครื่องแป้ง คือได้หมด อย่างที่บอกทุกห้องเขาออกแบบพื้นที่การใช้งานเพื่อความสะดวกสบายมากที่สุด แล้วก็สะดวกต่อการปรับเปลี่ยนการใช้งานด้วยนะ ถ้าสมาชิกยังไม่เยอะ คุณปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องใดห้องหนึ่งได้อย่างเต็มที่เลย ที่อยู่ระหว่างห้องนอนที่สองและสามก็คือห้องน้ำส่วนกลางค่ะ ใช้งานสะดวกทั้งคู่แหละ แล้วก็ฟังก์ชันในห้องน้ำอย่างที่บอกครบ โซนแห้ง โซน shower แยกกันชัดเจน ฉากกั้นอาบน้ำ มีให้เสร็จเรียบร้อย ชั้นวางของต่างๆ ที่เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า ดี พี่สุหรือว่าบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนของเราเนี่ยนะคะ เขาเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำเบอร์ต้นๆของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณภาพมาตรฐานต่างๆเนี่ยเขาไม่ทำให้เสียชื่อเสียงอยู่แล้ว อย่างเช่นที่ศุภาลัยพาร์ควิลล์หางดงเชียงใหม่เนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ จัดเตรียมไว้ให้ครบเลยทีเดียวค่ะ มีอาคารอเนกประสงค์ให้ลูกบ้านได้ไปใช้ประโยชน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ co-working space ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ fitness room แล้วก็รวมถึงพื้นที่ด้านนอกเนี่ยก็จะมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เป็นสวนพักผ่อนค่ะ มีสนามเด็กเล่น มีสนามบาสนะ แดดร่มลมตกไปออกกำลังกายกลางแจ้งกัน มีความสุขจะตาย แล้วที่นี่อากาศดีดีค่ะ น่าอยู่น่าอยู่ รวมถึงความปลอดภัยก็สำคัญนะ ที่เมนเกต มีรปภ มีกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตรวจตราการเข้าออกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนผู้อยู่อาศัยลูกบ้านเนี่ยเข้าออกสะดวกนะ ใช้ระบบ Easy Pass เหมือนทางด่วนเลยค่ะ ค่าส่วนกลางทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะคะ ยี่สิบห้า บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเอง สำหรับบ้านเดี่ยวที่นี่นะคะจำนวนกำลังเหมาะเลยแหละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยูนิต ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปกำลังพอดีพอดี และแบบบ้านเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบ หลายฟังก์ชัน หลายขนาดด้วย ที่เราเห็นกันไปศุภฤทัยเนี่ยหลังใหญ่ที่สุดนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท โอ้โห ราคาดีมาก คือพอเทียบไซซิ่งกับราคาบ้านในกรุงเทพมหานครเนี่ย ต่างกันอย่างแน่นอน แล้วก็ยังมีแบบบ้านอื่นๆให้เลือกอีกนะ มีตัวอย่างมาฝากกัน ราคาเริ่มต้น สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ราคาสวยๆ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ นี่แหละค่ะ คือทั้งหมดของศุภาลัยพาร์ควิลล์หางดงเชียงใหม่ โครงการพัฒนาโดยบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับประเทศ แบบบ้านสวย ฟังก์ชันมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการก็พร้อมด้วย สภาพแวดล้อมน่าอยู่ และที่สำคัญนะคะ location เนี่ยเลิศมาก การเดินทางสะดวกสบายจริงๆ สาม นาทีถึงกาดฝรั่ง แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินเชียงใหม่ด้วย โอ้ เดินทางสะดวกสบาย แวะเข้ามาดูนะคะ ที่นี่ศุภาลัยพาร์ควิว หางดงเชียงใหม่ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ